หนูไม่น่ารักเหรอลุงอะ
ไปหนูไปไกลที่ไปไปเดี๋ยวสองหน้าด้วยไปไปซะไป ไปไป
ลอยนอน
โอเคหมาหัวเน่าก็อย่างนี้แหละ
ไปซะไปกินลาบเลือดแล้วปากแดงก่ำเลยไป
กินดิบ
ไปสิเคยเจอแหวกเอาหมัดเข้าไปแจกเข้าหน้าไหมหนูไปสิไปหลบหลังต้นคริสต์มาสไป
แจกบัตรอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดอะเนี่ย
ไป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 หมาเหมือพี่จะเตะหมดอ่ะผู้หญิงไปพี่จะไปเตะไปสิ
โอ้ยใจร้ายอ่ะ
ไปพี่ไม่ชอบเด็ก
ไรชะมุดเลย
นี่ใจร้าย
ใจร้ายอ่ะ
ใจร้ายนะครับ ไม่พอดีไม่ค่อยชอบเด็กครับเด็กเด็กชอบงองแงงงแงง
ที่บอกว่าอะไร
เราก็เป็นเด็กนะคะ
อะไรนะ
เด็กก็รักเป็น
ไปสิไปสิไปร้องนู้นไป เออ ไปร้องก็ไม่หยุด
มีผู้เล่น
ไม่ต้องเดินมาเลยนะยืนตรงนู้นเลยนะ ติดล้อไปเลย
ไม่เธอได้ยินทำไม
อย่าว่าน้อง
เอาเหรอนี่น้องสาวเหรอครับน้องสาวเหรอนี่น้องสาวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่น้องเล็กสุดในแก๊งเนี่ยเนี่ย
เก้าขวบช่
ใ
น้องเล็ก ใช่
เก้าขวบโอ้ยนั่นแหละโอ้หนักเลยเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยชอบเด็กครับพอดีมีปมครับ เคยโดนเด็กหลอกครับเลย ไม่ค่อยถูกกับเด็กเท่าไหร่
นี่นี่ ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเด็กหน้าตาประมาณนี้ยอมโดนหลอกอีกสักรอบก็โอเคนะครับ ไม่ติดเลย
แบบลุงพอได้ไหมอะหนู
ไปสิเฮ้ย
ใครมีข้าวผัดไหม
ไปที่หนูเคยโดนถีบเข้าหลังคอไหม
ข้าวข้าวผัดไหม
ข้าวเหรอชม
หมูกรอบเอาปะ
ไม่มีเก๋ดูเด็ก
โอ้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 กินนม
หนูเคยโดนถีบเข้าหลังคอไหม
ได้แล้วชมพูได้แล้ว
กินนมเจ๊
เดี๋ยวมีกี่กับเพื่อนแม่
ชัว
ไปเลยอย่าให้ได้ยินเสียงนะ
มึงไปไหนก็ไปไอ้สัตว์
ไอ้หลงเพื่อนเพื่อนรัก ไม่เอากูเลยนะ
ใครเพื่อนมึงไอ้โอ้ยเหี้ยมึงไม่เอากูก่อน
ไอ้หลงเพื่อนรักเพื่อน love
โอ้ไม่ต้อง
เอ้ยโหจานจานหลง
โอ้ไม่ต้องมารักกู
เอ้ยโหจานโอ้ผมเข้าข้างจานตลอด
ไอ้หลงไอ้หลงไอ้หลง มึงมีข้าวผัดเปล่า
เฮ้ยกูไปเปลี่ยนแมสออกก่อนดีกว่ากูไม่อยากใส่แมสแล้วกูว่ากูใส่แมสแล้วกูแบบกูเป็นคนเป็นโรคมาก
กรอบแม่งอ้วนไป
โถบางเพื่อนไอ้กูบีนี่เอาปะ
บางไม่เฉย
บีนี่
มี pork chop ไหม
บีบีใครเอา pork chop
มีครับ
เฮ้ยมึงไม่ต้องซื้อชมเอาเปล่า
ไม่ไม่ชมพูไอ้เปรมซื้อกวนเปรม
แปดแปดเลขแปดแปด
เอาอะไร
กูได้สิบสี่
น้องหกสิบสี่เหรอ
เอาจานเดียว
สิบสี่เลขสิบสี่
ใครเอาอีกใครเอา pork chop
เลขแปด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 
ซื้อทิ้งไว้ไงซื้อทิ้งไว้
แปด
แล้วชมพูชมพูทุกวันหน่อยชมพู
ใครเอาอีก
มีมีกี่อันอะมีกี่อัน
เลขสิบสี่เลขสิบสี่
มี pork chop แปดอันครับ
เอาหมดเลย
ไอ้บังเปล่าเลย
อันละห้าร้อยนะ
เลขสิบสี่ไว้เลขสิบสี่
เฮ้ยกูไปถอดแบ็คออกก่อนกูรู้สึกแบบ
ไม่ได้
โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูเพิ่งแดก pork chop ไป
ยี่สิบสามยี่สิบ
โอ้
เท่าไหร่เดี๋ยวไปกดเงินสด
เฮียเจ็ดร้อยกู โอ้ยลุงแต่งตัวสมัยรุ่นเลยนะ
น้องผมน่ะ
อื้อหือ
พอดีกำลังฝึกให้มันแต่งตัวอยู่
อ๋อ น่าไปเหมือนกันนะ โตไวอะสิ เด็กนอกก็อย่างเงี้ยแหละ ธรรมดา
ใช่ครับ
สภาพอากาศพาไปอะนะ
ใช่ สิ่งแวดล้อมด้วย
มันดูโตแหละ
แต่งเกงไงเนี่ยอ่ะพี่เอ็ด
อันนี้มันดูดีหน่อยอ่ะ
บ็อกเซอร์มะ
อันนี้แต่งแต่งตัวไม่ค่อยเป็นเหรอเรา
ใช่ครับ
มันมันแต่งเป็นแต่หมอลำซิ่งอะฮะ
เอานะอย่างงี้ความชอบใครความชอบมันอย่าไปขัดเขาเลย
เห็นไหมพี่เขายังเข้าใจเลย พี่ยังไม่เข้าใจผม
ใช่ความชอบใครความชอบมันอย่าไปบังคับเขาเลย เอ้า
ยังไม่เคยเห็นมันเต็มเรียบร้อยไอ้ความชอบใครความชอบมันอะนะ
ไม่ต้องพูดสิเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่อง
กี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย
เชี่ยมือเป็นเฮียชอบโดด spacebar วะโอ้ยเฮียเรื่องตั้งนาน
เกงยีนหน่อยเกงยีนหน่อย
เกงยีนเหรอ
เออ
ไอ้ที่ผมใส่แล้ว ลายสีแดงอะเหรอลายสีแดงสก๊อตอะเหรอ
ไอ้นั่นหมอลำเกินไป ต้องซื้อแมสปิดด้วยว่ะใส่ช่วงแม่งโควิด
ไม่อย่าเลยผมลองแล้ว ยิ่งใส่เรายิ่งดูมันเป็นโรคผมบอกให้ตอนเนี้ย อืมผมใส่ผมเหมือนผู้ป่วยมากสภาพตอนเนี้ยอ่ะดูดิอ่ะผมใส่อ่ะเหมือนไหมผมเหมือนคนเป็นโรคไหมไม่มีใครคิดว่าผมป้องกันสักคนมันมีแต่คนคิดว่าผมเป็น
เออว่าแต่เป็นไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็น
อ๋อ เออได้อยู่บุรีเออ
ลายแม่งเยอะดีว่ะ พี่คิดว่าไง ตัวเนี้ย
เปลี่ยนหมวกได้เปลี่ยนหมวกได้
เป็นบอกด้วยเหรอ่ะ
เออ
ใส่ซองปืนเนี่ยพี่โคตรเท่ผมจะใส่ซองปืนก็ต่อเมื่อผมมีปืนจริงๆถ้าผมไม่มีปืนจริงๆผมจะไม่ใส่ มันดูไม่เฟี้ยว
กูให้เขาไปสองหมื่นเพื่อไปรับของแล้วก็ทำใช่ป่ะแต่ว่าไอ้เรือง
สองหมื่น
เอ้ยระวัง
แต่ว่าไอ้เรืองมันไปถ่ายตังเขาโอ้โหมาไรเดอร์ว่ะ
อากาศเย็นก็เงี้ยครับนะ
เฮ้ยไอ้เฉิน
ครับ
มีเด็กโดนแมงกะพรุนปัดกัดปากอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบมึงอ่ะ
ใครเด็กแมงกะพรุนกัดปากครับ
ฝั่งนู้น
โอ้โหนะพอเลย พอเลยพอเลยพอเลย
มึงทักทายเมียสถาปนิกยัง
อ๋อไปทักทายมาแล้วครับเจอแล้วครับ
กูไม่รู้ได้แล้วและผม
ธนาคารมันชื่อออมสินนะ
เงินน่าจะช้าแต่เป็นคนละช้าง
ที่ยืนทำเพลงที่อะไรวะ
มันมันมิวปะ
ไม่เหมือน
วันมิว
เหมือนวันโลกมากกว่า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
จ้าบุรี
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ครับผมนะว่าจะไปดูอยู่เห็นดำว่าจะไปดูอยู่เห็นดำโทรมาบอกครับดำโทรมาบอกว่า กูรู้ว่า บี ซี อยู่ไหนรู้ว่า เอ็น ที อาร์ อยู่ไหน
สวัสดีเพียว
มันแล้วมันก็พูดอีกว่ากูนั่งรอทีไอ้ดำบอกแก
ที่จะไปรอทำไมอ่ะ
ผมว่าที่นักโกสูญเสียอ่ะผมว่ามันอาจจะหนักที่วันแรกมากกว่า
ฮะ
มันหนักไปแล้วเมื่อวานนะนะแล้วคือผมเอดีเอบอกกันว่า บี ซี ขึ้นไปสิคนที่สิบเก้า
อ้าวแล้วมึงคิดว่าจะไม่หนักกว่าเดิมเหรอ
ผมว่ามันอาจจะดับหลบทีเดียวเพราะว่ามันมันคงมันมันได้เปรียบอยู่ในถ้าพูดตามตรงอ่ะ เอ ดี อาร์ มันก็แบบไม่ต้องแลกตรงๆแลกตรงๆก็เสียอยู่นะเข้าใจปะ
ไม่หรอกถ้าเกิดว่ามันสองคู่แค่เนี้ยมันโดนตำรวจจับมันอุ้มยากแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มอีกคู่หนึ่งเข้าไปอ่ะน่าจะสนุกละเพราะว่าวันนี้เมียมึงมาคุยกับกู
เรื่องไอ้เปียกใช่ไหมไอ้โทรบอกอยู่
ใช่
เออทำไมเปียกมันถึงไปอยู่คอมไบได้
แต่เปียกหน้าโดนจริง
ทำไมหรอ
คือตอนแรกอ่ะไอ้เปียกหน้าโดนจริง
ทำไมหรอ
คือตอนแรกอ่ะมันมันมัน
อ่ะเปียกอยู่คอมไบเหรอ
เริ่มเริ่มเริ่มจากกุญแจแดงอ่ะคือตอนแรกอ่ะ
ไม่เดี๋ยวหมายถึงว่าไอ้เปียกไปอยู่คอมไบแล้วเมื่อแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แสดงว่าก็ยังมีอยู่
คือไอ้เปียกอ่ะตอนนั้นอ่ะคือแพทจะทำกุญแจแดงให้เอเลี่ยน
อ่าฮะ
แต่แล้วไอ้เปียกขอก่อนขอขอมาก่อนขอกุญแจแดงมาก่อน
อ่าฮะ
ขอปากฉลามให้ก็ให้หมดพอให้ปุ๊บแพทก็ตั้งมันก็รู้เงินแพทแพทไอ้แกงแพทอะมันมันให้ส่งเงินถูกปะล่ะ
อ่าฮะ
อาทิตย์ละแสนโลใช่ปะนั่นอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอออาทิตย์ละแสน
เอออาทิตย์อาทิตย์ละแสน
นี่กูเก็บพวกมึงน้อยไปเหรอเนี่ย
แล้วแบบว่าไอ้เปียกก็บอกว่างาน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 ขาวว่าไม่ไม่ไม่ขอเปลี่ยนไม่ขอเป็นจบปูแทน
แป๊บนึงไอ้ติ๊บติ๊บเอาน้ำฉีดลิ้นมาหน่อย
พอจบปูแทนก็ไปทำก็ไปส่งของไม่ค่อยมาไม่ค่อยเข้าแล้วล่าสุดอะไอ้เปียกบอกแพทว่าจะขอออกจากแก๊งอะไรเงี้ยแบบติดธุระโอซีพูดวนไปวนมา
เอาเรื่องอื่นมาอ้าง
พูดวนไปวนมานู่นนี่นั่นพอพูดไปพูดมาบอกว่าอยู่แก๊งแต่ไม่มีความสุข
เอาคันน้องมาก็ได้
เข้าใจปะหาเรื่องรูปมาอ้างมามันเนี่ยแต่ตอนแรกแพทก็แค่ขอแค่อะไรวะ บูปินสองทีมั้งค่าบูปินของของกระอาวุธคืนเพราะว่าถ้าออกแก๊งอะแพทอะมันจะอาวุธหายถ้าถ้าแก๊งทำให้
อ๋อคือ
ทุกคนต้องเอาอาวุธหาย
ทิ้งอ่ามันเป็นกฎแก๊งไปเลยอ่า
ใช่
ใช่เป็นกฎ
แก๊งใช่
เป็นเป็นกฎแก๊งที่
ถ้าถ้าถ้าแก๊งถ้าแก๊งทำให้นะแต่ถ้ามึงมีเข้ามาได้มันไม่เกี่ยวกัน
อ๋อคือส่วนของมึงไปก็คือส่วนตัวไป แล้วไงต่อ
ไอ้เปียกก็เลยแบบมันก็บอกว่าเออเรื่องมันแก๊งแพทไปเห็นรายชื่อว่าไอ้เปียกอยู่คอมไบแพทก็เลยไม่ไม่ไม่เหลี่ยมแล้วเพราะว่ามันเหลี่ยมใส่ตอนแหล
ไม่
ก็เลยเอาเอาทุกอย่างให้
มึงน่าจะรู้ว่าตั้งแต่ไอ้เฮียเปียกมันคงไม่ได้แต่แรกอยู่แล้ว แต่กูเห็น
ไม่แต่มันตอนนั้นน่ะมันมีเรื่องไงใช่
คือตอนแรกเอามาชุบเลี้ยงตั้งแต่แบบว่าตอนมันยังไม่มีเฮียที่ตอนแรกมัน
เพราะว่าตอนนั้น
กระทืบไปทั่ว
แพทบอกว่าไม่ไม่มีใครเอามันไม่มีใครเอามันแล้วก็เลยเอามันเข้ามาเพราะมันเคยอยู่ยอดเยี่ยมก่อน
อืมคิดว่าเปลี่ยนตัวได้ไหม
ก็เลย สงสงสารมัน
ใช่มันไม่มีใครเอามันตั้งนานแล้วไอ้
แต่ตอนแรกมันก็เปลี่ยนนะแต่หลังๆมันก็เนี่ยตามนั้นเหมือนเดิม
ตอนนั้นไม่เอาโคมมานั่นให้ผมเลยมาโคเมดมันจำกับผมไม่มา
ตอนมันกลับมาขอเข้าแก๊งมันก็ขอโอกาสเจแพทไม่ใช่เหรอ
แต่มันน่าโดนจริงเว้ยมันก็ตามนั้นแหละแพทก็เลยจะเอาของคืนทุกอย่างอะ
โอ้ยไปเอาของว่าตีมันดิตายมันตี
ไม่ไม่ไม่คือเห็นว่าจะตีก็ตีอยู่แล้วแค่เอาอย่างเอาของก่อนเขาจะว่าถ้าตีก็ตีได้เลยไง
อ๋อแล้วตีไม่ได้อะไรเอาของก่อน
ใช่
ก่อนแล้วค่อย
ขึ้นขึ้นเห็นขึ้นกับน้าด้วยไม่ใช่เหรอ
ฮะใครขึ้น
ให้ให้น้าให้น้าเป็นพยานให้น้าเป็นพยานไม่เหรอ
ใครเป็นพยาน
นะไม่นี่เมื่อวันนี้อะ
นี่ มาแล้ว
วันนี้วันนี้เจ๊เจ๊ก็มาหาหนูแล้วแล้วด้วย ก็คือเราเป็นตัวกลางให้อะไรเงี้ยอะไรนะครับ
แล้วเล่าให้ฟังหน่อย
คือวันนี้เจ๊เขามามาให้พวกพวกแรปอะเป็นตัวกลางให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เป็นพยานว่าแบบว่าคอมไบต้องคืนของให้เขานะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เพราะว่าคือตอนแรกอะตกลงกันไว้ว่า ความรับผิดชอบเนี้ย เป็นในเปียกคนเดียว ซึ่งทีเนี้ยมันอะปิด
ตัวกล่องซ่อมมาสี่กล่อง
คำพูด มันปิดคำพูดกับเจ๊ตรงที่ เอาง่ายๆมันโกหกมากกว่าครับ ก็ตอนแรกมันมันอ้างอ้างอีกแบบนึงว่า ว่าที่จะแบบอยากออกแก๊งเพราะว่าไม่ว่างข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอสุดท้ายแล้วเจ๊ก็มาเห็นว่าไปอยู่คอมไบก็เลยเรียกแก๊งคอมไบอะมารับทราบว่า มาถามเขาว่าเออเขารู้ไหมเนี่ยว่าเปียกออกมาจากแก๊งนู้นอ่ะเขามีทรัพย์สินหนี้ที่ต้องชดใช้นะ
อืม
คอมไบทราบไหมคอมไบก็บอกว่าทราบ แล้วทีเนี้ยแล้วก็บอกว่าทีเนี้ยพอการที่คุณมีแก๊งแล้วอะความรับผิดชอบมันจะต้องเปลี่ยนไป คือมันไม่จะไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวทั้งหมดแล้ว
ไม่แล้วแต่ผมถามหน่อยเห็นได้ข่าวว่าเขาบอกคอมไบย้ายไปอยู่โอเวอร์แล้วไม่ใช่เหรอ
มันมีแค่แค่แค่คนเดียวค่ะอาเฉินที่ที่แจ้งออกไป
ถ้าแบบว่าคอมไบยังอยู่ปกติเลยเหรอ
ใช่ครับ มีตอนนี้ก็มีที่ที่แจ้งล่าสุดไปก็คือมีตอนออกไป
อ่า
ใช่ค่ะไมเนอร์ด้วยมั้งตอนนั้นเนี้ย
ไมเนอร์อยู่โอเวอร์
ใช่ มีตอนกับ
ไม่ได้อยู่โอเวอร์ไม่ได้อยู่โอเวอร์
ที่อยู่โอเวอร์อะ
แล้วก็เปียกมา ก็คือสรุปวันเนี้ยก็คือสภาไปเป็น
ไปไหนอะ
ขายยาเล่น
ตัวกลางตกลงให้ว่าทุกเนี่ยก็คือนัดไว้วันที่ทุกสัปดาห์เขาจะต้องมามาชำระชำระของที่ตกลงกับเจนี่แพทไว้ครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดไม่ชำระล่ะ ก็จะ
คือแล้วบอกแล้วว่า ใช่แล้วก็แล้วบอกว่าถ้าสมมติว่าทำทำตามไม่ได้ที่ปูที่พูดหรือว่าผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องตามยึดทรัพย์ ถ้าคือหนูจะช่วยเท่าที่สภาช่วยได้ค่ะ อาจจะต้องยึดทรัพย์ฝั่งนู้นมา
ตามตามหน้าที่ของสภา
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับเขาตกลงกันเองอะไรเงี้ย หนูแค่มารับทราบให้
เหลี่ยมจัดเจอแพทเอาคืน
ของจริง
ชุดตีอาวุธสองร้อยใบเบห้าอัน
ใช่โดนทุกเม็ดเลยครับ
ไวเบสิบห้า
อ๋อเออใบเบสิบห้าอัน
ลดจากยี่สิบห้าค่ะ
ของที่ไอเปียกกับของที่ไอเปียกเอาไปจากแก๊งอะ
มูลค่าหลายล้าน
เออมูลค่าหลายล้านอยู่ เยอะอะจ่ายเยอะไหมกูบอกแล้วโคตรเยอะ
นัดนัดให้ของวันแรกคือวันที่สองที่จะถึง
เชี่
ของชุดแรก
ย
ไม่มีใครอยู่เหรอ
ปานเหงือ
กูบอกเลยร้องแจ๊กร้องแจ๊กเลยอะ
ก็ตอนแรกอะตอนแรกแล้วเสนอว่าจะให้ยึดทรัพย์ฝั่งที่เปียกมีอยู่มาก่อนแต่เปียกบอกว่าไม่มีอะไรเลย มีแค่โควิดคันเดียว ซึ่งมูลค่ามันแบบเทียบไม่ได้กับปากฉลามแล้วก็เลยบอกอ่ะงั้นไม่ไม่ยึดมาก่อนจะขอดู จะขอดูคำพูดเขาหน่อย จะขอดูว่า
คุยกับกูไปติดกูซะ
เขาเขารับปากไว้แล้วจะทำได้ไหม
โง่ไอเนี่ยโง่
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าจะไปนี่หน่อยไปดูเมืองบนเท่าไหร่เดี๋ยวมา
เฮ้ย
ไอ้
ไปหาหญิงหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามึงอยากได้ข้าวฟรีทำเหมือนไอ้มืดก็ได้นะ
ทำไมล่ะครับ
หน้าร้านอะมันจะมีถังขยะอยู่ มันไปนั่ง แล้วก็ขอข้าวเขากิน
ไอ้มือนี่มึงขอทานเลยเหรอเนี่ย
อะไรนะครับ
มึงทำอะไรของมึงเลยไปขอทานทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ไปขอทาน
แล้วไปทำอะไร
ไม่อยู่
เขาเอามาให้ผมเองเหรอ
อ๋อ ไปไหน อ๋อ ขออะไรครับ
ว่าจะได้
เอาแล้วนะผมไปไป
เจ๊นุ่นเหรอ
นั่งอยู่หน้าร้านอาหาร
อะไรก็ได้อาหาร
อ๋อ ไปกินข้าวครับ
อื้อหือแจ้งว่าไปขอให้เขาเอาข้าวไว้กินอะดิ
ถูกครับ
เสียชื่อแก๊งจริงเลยมึงนี่ ไม่มีก็บอกสิ
ผมปลอมผมปลอมตัวไปเขาจำไม่ได้
เอาเหรอ
ทำไมนารู้ทำไมนารู้
ปลอมชุดนี้เลยเนี่ย
โอ้โหเวร
ผมถอดเสื้อไปอยู่ครับเขาจำผมไม่ได้
เขาจำมึงไม่ได้มั้งเนี่ยสภาพเขาเห็นกางเกงอะไรไกลๆเขารู้ว่ามึงอยู่อยู่อยู่ไว้ด้วยกันโคตรชอบเลย
ชีวิต
ไปไหนมาวะ
นั่งนั่งรถเล่นกับโทนี่ขายยา
ไอ้หลงเอาโคไปเมืองบนกูดิ
ไปแล้วพี่ผมไปแล้ว
เออได้เจอกันติ๊บไอ้เอาโคไปเมืองบนกูดิหลง
ไม่มีอะไรใช่ไหมไปหาหญิงเหรอ
เป็นไงบ้างคะสภาพการยืน
ไปหา ไอ ที อาร์ ไอ้ดำบอก
ไม่ก็เพิ่งจ่ายล่วงหน้ามาสองล้าน
กูไม่เอาล้มไปไว้นั่นน่ะไอ้
ข้างไหน
คุรุมะ
เหรอเออคุรุมะไปก็ได้ไปดิไปเปิดมีคนไปด้วยฮะ ไปไหมบาง
ไหนอ่ะ
ว่าไปไปดู เอ ที อาร์ ไปปะไอ้ดำบอกว่าอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
น่าสนใจว่ะ
ไปไปดิ
เก็บรถ
เปลี่ยนสีรถเหรอ
เปลี่ยนแล้วดิเฮียเห็นสีเข้าหัวตา
อืด
เปลี่ยนสีรถไปเท่านั้นนะถ้าสันดานเหมือนเดิมอ่ะ
จะด่ากูก็ด่ากูตรงๆไม่ต้องอ้างสีรถหรอกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเอา
หงุดหงิดอะไรวะดูดิไอ้บังดูดิ
มึงนั่นมึงจอดรถโคตรน่ารักเลยเฮียสามพันเฮียนี่คันไหนมีเงิน
จะเล่าทำไมวะ
รถอะ
ไปไม่ได้แล้วสามคันนี้ล็อกหมด
นี่จะได้วะชนไปกระเด็นไปกลับได้ป่าวะ
กว่าย้อนเสร็จผมก็กลับมาแล้ว
ทำไมกูข้ามไปกูยังได้เห็นมึงอยู่วะ
นั่นดิ
เออดีเลยพี่ดีเลย
ของกูเอง
ฮะ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์นี่ของบริษัทก็เฮียแล้ว
ไอ้ดี
มันได้ยินคนอื่นด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ก็เฮียแล้วไหนลองดิไอ้โทนี่ลองไปการไปรัดดิ
กด